วันนี้พวกเราชาวททอยุธยาจะพา ไปลองชิมอาหารนะคะที่ร้านครกนายพันว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนนะคะไปเลยค่ะ แล้วค่ะ ร้าน ส้มตำครกนายพันค่ะไปเดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะคะว่าข้างในมีอะไรอร่อยบ้าง
นี่นะคะเวลามานะคะสั่งเมนูนี้เลยค่ะไก่ทอดหอมเจียว เพราะมันมีโรงงานอุตสาหกรรม เนี่ย โต๊ะตอนนี้ก็มีโรงงานอุตสาหกรรม
ที่ร้านครัวนายพันแห่งนี้ก็มีเมนูอาหารที่หลากหลายนะครับ เช่นกุ้งแช่น้ำปลา ปลาช่อนแป๊ะซะ หรือไก่คั่วเกลือ อาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวที่สนใจลองทานอาหารที่ร้านครัวนายพันแห่งนี้หาไม่ยากนะครับ อยู่ข้างๆโรงเรียนจิรศาสตร์ในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานี่เองนะครับ
มื้อนี้อร่อยไหมคะ ถอนหายใจ
อร่อยครับอร่อย
มัน มันหนัก
อาหารที่ร้านครัวนายพันอร่อยมากเลยค่ะ ถ้ายังไงโอกาสหน้านะคะ ใครที่มาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่าลืมแวะมานะคะ ร้านครัวนายพันค่ะ
ใกล้ที่สุด